สอบเงินสอบทองก็ปล่อยแถวเดิ่นนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอิ้นเพิ่นลองเบิ่ง สอบเงิน สอบทอง สอบเงิน โอ้ย สอบเงิน สอบทอง กินแทนเด้อลูกเด้อ กินหญ้าแทนเด้อ เด้อ สอบทอง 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 มานี่ลูก สอบทอง สอบทอง มานี่ สอบทอง โอ้ย จะเป็นหูมึงหนวกสิ สอบทอง ทองเอ้ย โอ้ย <laughs> หยัง หยัง แน่ เอิ้นแล้วบ่มา เฮ้ย หือ ยามเอิ้นแล้วเฮ็ดหูหนวก โอ้ย เสื้อผ้า เฮ็ดเฉยเล่นโตอยู่ นะ กินหญ้าแทนเด้อ กินหญ้าแทนเด้อ แม่สิขึ้นกินก๋วยเตี๋ยวเฮือนบ่าวเจก่อน เด้อ เอาข้าวมาให้กิน บ่ได้ปั้น เบิดแล้วลูก เบิดแล้ว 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 เบิดแล้วลูก บ่ต้องย่างมา กินหญ้าแทนนี้แล้ว เด้ อ้าว กินหญ้าแทนนี้แล้ว บ่ต้องตามมาเด้อ บ่ต้องตามมา แม่สิขึ้นกินก๋วยเตี๋ยวก่อน บ๊ายบาย บ่ต้องมาลูก บ่ต้องมา บ่ต้องมา กินก๋วยเตี๋ยวร้านบ่าวเจนะคะ มาเฮ้ย กินก๋วยเตี๋ยวเฮ้ย กินข้าวแล้วบ่ อ้าว จะมาเปิดง่ายเปิดกินแท้ เราตีนง่ายออกบ่นี่ มา มาจ้า กินก๋วยเตี๋ยวร้านบ่าวเจนะคะ กับสวัสดีจ้า สวัสดีตอนสายๆ สั่งเส้นอันนี้มาค่ะ ไม่ต้องหวานเยอะหรอก สั่งเส้นร่อนจ้ะ วุ้นเส้นนั่นแหละ อยู่ลาวเขามักกินอันนี้เด้พี่น้อง ผักมันก็สิใส่บักพริก กะปิ กะปิเวียดจ้ะ ยิ่งกว่า กะปิเวียดนี่ซ้ำสินัว นัว นัวคัก ร้านบ่เจ เคยพาบ่เสือมากินไหม สองสามเทื่อได้แหละ โดยประมาณ ผักเขาเจ้าบ่มีให้ตัวนี้ คือนางลืมบ่แม่นใด ปกติเขาจะมีอันนี้นะ มะนาว มะนาวสด มากินข้าว มากินข้าวแป๊บ เอาแป๊บ มา มาเร็ว เลี้ยงอะไร มานั่งกินเป็นหมู่ในนี่
ขึ้นมาซื้อแนวกินนั่นแหละ
ไปกินผู้ มากินพี่ตี้เฮ้ย บ่มีหมู่กินนี่ เขาได้ถ่ายคลิป เออ
ช่วยนะทุกคน
คุณมันไปเอาเขา สั่งวุ้นเส้น
จะขึ้นมา
วุ้นเส้น นั่ง นั่ง นั่ง
จะขึ้นมากินคนเดียว
บ่มีหมู่ <laughs> มาเบิ่งงัวก็เลยมาเลย
เฮาก็บ่มีแนวกินเลย ไปกินข้าว
แล้วล่ะบ่ เกี่ยวข้าว
ได้บ่นะ
ได้กี่สอบ
120 สอบ
ได้ 120 สอบเจ้า ขายแล้วไป
ยัง
บ่ทันขายนะจ๊ะ
เพื่อสิแล้วมาสุดเส้นหูเส้นตา
ว่าจักมื้อเฮามาปิกนิกอยู่กลางทุ่งนะ
คืออยู่ได้ เฮาไปนั่งเล่นอยู่ข้างใน
ค่าพวกซีมอนคอนไซนี่แต่ละมื้อนะ เพื่อเขาสิมาก็จนค่ำจนมืด
หมดแล้ว เขาก็ไปเวียกเขาพี่น้อง
เนาะ เพื่อเขาสิแล้วเวียกยามใด
ไปเช้ามามืดเขานะ
ว่าอยากชวนเด็กๆเอาแบบปิกนิกกันอยู่กลางทุ่งนะพี่น้อง
หานั่งเล่นเนาะ
อบไก่อบหยังกะซ่าว่าไป
แล้วก็เฮ็ดเพื่อนะ
จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย ตื่นมากะ
แนวกินหน้าแล้งนี่อึดเลยพี่น้อง <laughs> บ่คือหน้าฝน
แม่น กะสิยามนี่กะสิเกี่ยว กำลังเกี่ยวข้าวใหม่กะสิมีแต่กบ
แม่น ช่วงนี้มันเส้นเพอ เที่ยงมาแล้วก็พากันเลาะหาแนวกิน ลมหนาวเลยเนาะ
บ่าวเจน่ะไปกรุงเทพแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปมื้อนี้
บ่ฮู้แม่น ไปมื้อนี้บ่เฮ้ยไปมื้อเช้านี่บ่เฮ้ย
ไปแล้วผู้บ่าว
บ่ฮู้เพิ่นสิไปจักมื้อเนาะ
งาน เดือนอยู่ดอกเดือนต้องเดือนพู้นแหละ
ว่าบ่ มันไปจะเก้ามันไปโดนเยอะ
หัก
ไปกรุงเทพพี่น้อง
<laughs>
ไปกรุงเทพแม่พ่อกับแม่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ ไปเล่นไปเที่ยวมั้งไปหยังบ่
อยู่บ้านมันก็
เรื่องของเรื่องเพิ่นตามที่เว้ากันนะ เพิ่นอยากไปเฮ็ดอัน ATM แต่ว่ามันต้องผ่านอันนี้เนาะอันหยังก็บัตรแรงงานต้องเฮ็ดบัตรแรงงานเนาะ
เออแม่นนั่นแหละ
เฮ็ด MOU ก่อนแต่บ่ฮู้ว่าเฒ่าแก่ของแม่เพิ่นสิเฮ็ดให้บ่ <laughs> เพิ่นเว้านั่นเพิ่นสิมาเฮ็ดคลิปเรียวคลิปหยังนั่นเด้เฮ็ดเพจเฮ็ดหยังเพิ่นน่ะเด้มันต้องกรอกใส่อันไทย
แม่น มันจั่งอันเอาไว้ ผ่านไว
ที่เพิ่นลงไปนะ นานๆก็จะมาได้มากินอยู่เทื่อพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวนี่
ร้านประจำของบ้าน อยู่แถวเขตนี้มีร้านเลาร้านเดียว เขตนี้
ในหมู่บ้านนางมีอยู่ร้านเดียว
แม่น
แต่เพิ่นก็ใส่แต่นี่ใส่ทุกที่ เพราะว่าราคาตามราคาเนี่ยราคาก็30เมื่อก่อนน่ะ20 บาทเนาะ
แม่น อยู่ในเมืองมันก็ ขายราคาหนึ่งอยู่นอกก็ขายราคาหนึ่ง
40 50,000เนาะ
อยู่ในเมืองเขาเจ้าใช้เงินกีบเดะ ถ้วยละ 25,000ถ้วยละ30,000อยู่บ้านเราก็ถ้วย20 บาท30 บาท แต่ว่าอยู่เขตนี้มีร้านเลาร้านเดียว
บ้านทุดา
อยู่บ้านก็บ่มีผู้ขายนะ มีแต่ไปกินร้านนั้น แม่น้องบอยอยู่ หน้าห้วยไฮ มาแล้วทุกคน
ก็ไปเวียก ไปตอนขึ้นไป ไปตอนขึ้นไป
ผักบ่มีเลยช่วงนี้มัน
จึงสำเร็จไปตลาดบ่มีผัก
เก็บมาแต่นาพู้นเลย
ฟ้องไปไหน
ลงเงินดีเขา
ว่าอยู่เห็นอีทอนมันโพดเลย
มาสูงตูนตายอีกแล้วพี่น้อง
ในบ้านเนาะบ้านน้อย
มันหน่อย
ตายอีกแล้วจ้า
เมื่อวานเขาก็ลงแล้วอยู่บ้านเขาก็ศพหนึ่งเมื่อวานอยู่นะครับ มาบัด
บ้านชูก็เอาลงเนาะ
แม่นมามื้อนี้บ้านนี้ต่ออีก
ก้อนนั่นน่ะก็เอาลงเนาะ
ก่อนน่ะแห้งแล้วสองศพ
แล้วก็นั่นอีกโอ้ย
โคตรอีหลีเลย
ตายที่ตายต่อเลย บ่พอที่ตายละ
บาไปจักปีหนึ่งสองปีบ่ได้บ่เนาะตาย
ตายที่ตายต่อเนาะ
ปีแล้วนี่กับปีนี้เนี่ยเนาะตายดู
เห็นกันมามับตายแล้วพี่น้องอะ
โคตรอีหลี
ถึงบ่ได้ที่ฮอดคิวนาง
โธ่ เฮาบ่อยากตายดอกจักสิไปอยู่ไสบ่รู้จักบ่อนอยู่
ตายตายคืนมา
บ่รู้จักบ่อนไปแล้วบ่อยากตาย
เคยคิดอยู่ย่านตาย
เคยแล้ว
เคยบอกย่านตาย
ตอนป่วยบางหันน่ะย้านนั่นแหละ
ย่านตาย
ตอนบ่สบายบางหันย้านโคตรย้านเลย
<laughs> มีความคิดจะย่านตายมันบอกยังอยากอยู่ยังประมาณนี้
ยังบ่ทันอยากตายเฮ้ยเราก็เกิดมาเราก็ ใช้ชีวิตบ่ทันฮอด30 ปีซ้ำสิตายเลย
<laughs> บ่ทันมีลูกมีเต้าบ่
มีลูกมีเต้าบ่ทันอยากตายหรอก
เพิ่นนางเพิ่นบ่มีอคติกับการตาย
จน
เรื่องว่าตายก็ตาย
บ่อยากตาย
คำตายง่ายอยากตายมื้อละ100เทื่อ จริง
อยากเบิ่งโลกนี้ไปโดนๆบ่อยากตาย
เดิมๆเดิมๆอ่ะ
เดิมก็ยากมันแล้ว จักสิไปเว้านำไผตายไปนะ
ถ้ามีเงินสักก้อนนำไปอยู่เดิมๆที่เดิมๆ อู้สิเลาะทั่วโลกพุ่น
แม่นอยู่เนาะเราก็อยากไปอยู่
ก่อนตาย
แบบไปเที่ยวแบบบ่อนบ่เคยเห็นก็อยากไปเห็นนั่นเนาะ
จะไปเที่ยว แม่น
อยากไปเที่ยวอยากไปแบบ เปิดหูเปิดตาแหม แต่ว่ามันติดอยู่ตรงงอ ตรงงอบ่มี
เอามีเงินหรอ รอบโลก
บ้านเฮามันเห็นอยู่คู่จุดเลย เห็นอยู่คู่จุดคู่มุมเลยพี่น้อง
ตองอีคันบ่ไปส่งมันน่ะ
บ่แม่นรถเราเองบ่รถเราก็มี
ไปกินมาชงมันค่ะ
เดี๋ยวเขาบ่ล้าง เขาก็ขับรถอยู่นี่
เห็นปากมึงแน่มีหนวดนะ
มีบังเนาะ
เนาะมาได้จักเดือนละ
เดือนกว่าเลย
เดือนกว่าละ
อยากไปมาอีกแล้วเนี่ย
หนานะมีแต่ผ้า
ยังอ่ะ
ทางก็ขึ้นมาน่ะมันจะผ้า
อยู่มาก็เฮ็ดเวียกเฮ้มาก็ เกี่ยวข้าวเลย
เขาก็เฮ็ดเครื่องมือมีค่ะ น้ำบ่ออกบ่จัก
อิหยัง
น้ำบ่ออก แล้วเป็นผ้า
น้ำลาย อยากไปใหม่อยู่เลยหางานก่อน อยู่บ้านก็ลบๆไปลบๆมาแทน
หางานหม่องมันโอเคบ่งานหม่องเก่าสิบ่ได้ไปแล้ว
บ่ได้ไป ไปหาบ่อนมันโอเคกว่านี้
เขาได้คนงานใหม่แล้วบ่จังว่าบ่ได้ไป แต่ก็บอกเพิ่นว่าเอออาจจะบ่ได้ไปเด้อหม่องนี้เขาก็เลยหาคนงานใหม่เนาะ
แม่นบอกแล้ว
ให้พาไปหาให้จัง
ยัง อยากเฮ็ดบัตรเนี่ยอยากไปแบบ ด้นๆน่ะนะ คันได้ลงอีกรอบนี้
อยากไปแบบถูกต้องอะเนาะแต่ก็เฮ็ดดนๆ
แม่น แม่น แบบ บ่อนใดอยู่บ่ได้แล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆจั่งซี้น่ะ จนกว่าสิฮอด บ่อนเราอยู่ได้
หม่องใดก็อยู่แม่นบ่ถ้าได้
แม่น
หม่องใดนี่ลงไปแล้วอยู่อุดรเนาะ แถวอุดร
อยู่บ้านก็แล้วข้าวแล้วก็บ่มีแนวเฮ็ดแล้วเด้พี่น้อง
กินบ่เบิดซับยังถั่วกินถั่วเลย
ไปใช่บ่ล่ะ
อยู่นี่ละ
เก็บยัง
นะ
ค่าประกันภัยบ่
บ่เอาทางเก็บมันมาหากินมันดอย
เก็บค่าประกันภัย
โอ้เห็นกิโลดีๆลงเลยเจ๊
คนตาย
ขึ้นมาใหม่บ่
เฮ้ยคันบอกไปส่ง ดับวิด เขาขึ้นสามคนคณะ
บอกแล้วเขาอีนี่แน่
เออ
กับอัน
เขานี่เขาก็ลงเข้าไป ไปครับ
ลง
โอ้ไปส่งไปกินน้ำ
ตะวันบ่
จักจังหวะฉันไปส่งสวรรค์มันไปส่งหมดส่งแล้วเขาก็ลืม
ไปส่งอยู่ครัว
ตะวัน
ไม่แล้ว ผมมีเจ้าภาพ
อีนี่แน่แล้วก็บ้านนั้นพี่น้องอันก็อีนี่แน่
อ๋อหลายคนอยู่เนาะ หลายคน
เขาแท้จริงนะมื้ออื่นพุ่นเขาจะไป
อืม
แต่บ้านบ้านอันนี้มันนั่น อย่างของเครื่องบินนะนะ
อืม
แต่มันนั่น
มันจวดจวดเจาะ
จวงตัว
จอมตัวเครื่องบิน
พิษเออมันให้พิษ
ไปก็ไปนั่งรถกันได้เมือง ไปนั่งเครื่องอยู่บน นั่งเครื่องอยู่บนลง นั่งเครื่องนั้นมีแต่พ่อมีแต่แม่กับมันน่ะ คนอื่นเขาก็นั่งรถ ฮะ อ๋อนั่งนำกันนะ โอ้ มันก็แป๊บเดียวนั่งเครื่อง
อืม
โอ้ยมาพริกเผ็ดไอ้หอย ไปใช้บ่เป็นนะ อ๋อ
นั่งเครื่องบ่เป็น
ขึ้นเครื่องบ่เป็น ยังบ่เคยนะ ว่าสิไปช่องใดว่าสิเข้าช่องใด เครื่องที่ตัวเองขึ้นน่ะอยู่ช่องใด ประมาณนี้นะ ถ้านั่งไปเดียวนั่งก็บ่ยังบ่เป็น เคยไป
เดี๋ยวนั่งรถยังยาก
ไปน้ำมู
นั่งรถยังยากกว่าที่เฮานะ ถ้าจะไปนั่งเครื่อง
มากินน้ำหลังหมู่
ศีรษะ เพิ่นแหละปลาจนมันอืดจังกิ นี่แหละอาหารคาบเที่ยงแล้วเนี่ยก่อนเลยได้คาบหนึ่ง ยังมื้อแลงอีก แลงมื้อเช้า
ถ้านอนมันเรียวเรียกปิกพากับปิกนิกเนาะ
ได้
อยู่กลางโรงเรียน
ไปนั่งช่วงนี้มันลม ไปนั่งช่วง
เต้นมานอนที่เหรอ
เที่ยงบ่คักอยู่แล้วเนาะ
เต้นมาเต้นมันเต้นไม่ใหญ่มันก็มีเลย
คืออยู่ได้ครับเพราะว่า
มันบอก
ตื่นมาแล้วก็จี้เขาจี้เลย
เขาได้ถ่ายคลิปนะคนละคลิปละได้ หาเงินไปในโต แล่นแต่เงิน
ซุมเฮาแล่นตามเงิน แล่นนำเงิน
น้ำเนาะ
อืม
ไปที่อ่ะ
บ่กินเย็น
ไปกินน้ำเย็น
เจ็บคออยู่นะ
อากาศมันเย็น
ไปหารายเงินแป๊บนึง มีน้ำหัวเสือขวดใหม่อยู่
โอ้ใจ โอ้ย โอ้ยพี่น้องจ้าสวัสดีแหละจ้าสวัสดีจ้า พี่ใจดอก โอชิ น้ำเปล่า